เว เวเวเว แกไม่ไปได้ไหม
หลายครั้งแล้ว ที่ฉันพยายามเชื่อตะวัน เชื่อที่บ้านนั้นบ่อยว่าแม่ฉันตายเพราะอุบัติเหตุ ฉันพยายามเชื่อแกเชื่อลุงที่พูดให้ฉันลืมความแค้น ฉันเกือบจะปล่อยมันไปได้อยู่แล้ว ฉันเกือบจะมีชีวิตที่ดีอย่างที่แกอย่างที่ลุงอยากให้เป็น แต่ฉันคงทำไม่ได้
เว
แกไม่เห็นเลยไงแกเห็นไหมว่าถ้าพวกมันไม่ได้ฆ่าแม่ฉันจริงๆอ่ะ แล้วมันจะให้คันชิดให้คนอื่นมาเก็บฉันทำไม ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้ว ว่าพวกมันฆ่าแม่ฉันจริงๆ
ฉันรู้เองฉันรู้ฉันรู้ ฉันรู้เอง แต่ที่ฉันห้ามแกไว้อะ เพราะว่าฉันไม่อยากเสียแกไป แกได้ยินไหมแวฉันไม่อยากเสียแกไปนะ แกรู้ไหมแว ตอนที่แกโดนต่อย แล้วแกหมดสติไปอะ ตอนนั้นฉันกลัวมากเลยนะ ฉันกลัวว่าฉันจะเสียแกไป แกไปกับฉันนะ ไปในที่ที่ไม่มีใครหาเราเจอ แล้วเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะเว
แกคิดว่าแม่ฉันอยากอยู่บ้านหลังนั้นไหม แกคิดว่าแม่ฉันอยากถูกด่า อยากถูกโขกสับอย่างนั้นเหรอ ไม่เลย แม่ฉันไม่อยาก แต่แม่ต้องทนอยู่ก็เพราะฉันแม่ต้องทนอยู่ก็เพราะฉัน แล้วแกคิดว่า ฉันควรจะไปมีชีวิตใหม่ที่ดีที่มีความสุข แล้วปล่อยให้เรื่องที่แม่ถูกฆ่าตายทิ้งไว้ข้างหลังอย่างนั้นเหรอนิทานฮะ อย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันจะไม่ยอมหยุด จนกว่าจะหยุดพวกนั้นจนกว่าจะล้างแค้นพวกมันให้หมด
เวเวหยุดเว แล้วยังไงวะเวแล้วยังไง
นี่
เว
ปล่อยนี่
แกจะแก้แค้นด้วยวิธีนี้เหรอ ตอนนี้แกมีแค่สองมือนะเว แกจะเดินเข้าไปต่อยพวกนั้นเหรอ แล้วแกก็ใช้กำลัง แกคิดเหรอเว คิดว่าวิธีนี้มันจะดีเหรอ คิดว่ามันจะสำเร็จใช่ไหมเว แต่ถ้าแกอยากไปอ่ะ แกก็ไปเลยเว
เมื่อรักกลายเป็นร้ายเพื่อนตายไม่เหมือนคนเก่า ไม่มีคำว่าเรา มันจบไปแล้วทุกอย่าง จากนี้มีเพียงฉันที่ต้องการเห็นฟ้าเธอนั้นพังลงไปไม่มีเราอีกแล้วเพื่อนที่รักได้ตายจากใจ จบแล้วความสัมพันธ์